สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับ ผลหมากรากไม้ ที่เป็นยากันดีกว่านะคะ ที่มีประโยชน์กับร่างกาย ได้ไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็เห็น ผลไม้มากมาย ผลไม้เมืองหนาว ทีนี้ก็เห็นกล้วยน้ำว้าของไทยอะค่ะ ก็วางอยู่ด้วย ก็เลยนึกถึงว่าอยากทำ กล้วยน้ำว้าเชื่อมหรือว่าบวชชีอะค่ะ แต่พอ ไปเห็นราคาเป็นกิโลนี่ตกใจ โอ้ยทำไมแพงมากเลย ก็เลย ไม่ซื้อ ค่อยกลับไปกินบ้านเราดีกว่าถูกดี ก็เลยมาเจอเป็นกีวี่ เปลี่ยนมาเป็นกีวี่ ซื้อกีวี่สีทองมา 1 กล่อง ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ เคยเห็นที่เมืองไทยเหมือนกัน รู้แต่ว่ามีสรรพคุณเยอะแยะไปหมด เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดในบรรดาผลไม้ด้วยกัน แต่ว่าเชยก็เชยนะ ไม่เคยกินเลย แต่ว่าพอมาที่นี่มาเห็นมันเยอะ ก็เลยซื้อ สีทองมา สีเหลืองทองอะค่ะ พอกินเข้าไป อุ้ย อร่อยมาก หวานฉ่ำละมุนลิ้น พอไปดูประโยชน์ โอ้ย มีมากมายเลยค่ะ เป็นสาร ต้านทาน อนุมูลอิสระมากมาย มีวิตามิน ซี อี เค ซึ่งมีวิจัยมาแล้วว่าแค่รับประทานกีวีวันละ2ผลนี้ก็สามารถช่วยลดความดันโลหิต ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด สรรพคุณเพียบ และยังป้องกันโรคหวัดภูมิแพ้ เพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดีด้วยนะ แล้วก็มีสารที่ช่วยลดการเป็นต้อกระจกตาฝ้าฟาง ใครที่นอนไม่หลับก็ไม่ต้องนอนนับแกะนะคะ ให้ ซื้อกีวีนี่แหละ ก่อนนอนก็สักผล2ผลจัดไปเลยค่ะ มันมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยให้นอนหลับสบาย ดิฉันลองมาแล้วค่ะ เห็นผลจริงๆ แล้วก็ ในผลนะคะ จะมีเป็นเม็ดเม็ดสีดำๆมาค่ะ จะมีโอเมก้าที่ร่างกายไม่สามารถผลิตได้เองนะคะ มีสารโอเมก้า3 มีสรรพคุณป้องกัน โรคหลอดเลือดสมอง ป้องกัน หลอดเลือดแข็งตัวค่ะ กินสักผลเดียวมีความรู้สึกว่า รสชาติโดนใจนะคะ ครบในลูกเดียวจริงๆ เวลาดิฉันไปทำงานก็ห่อกระดาษฟอยล์ไปหนึ่งลูก แล้วก็ตัดท่อนนะคะ ใช้ช้อนตักอร่อยจริงๆค่ะ ผลไม้ที่นี่เป็นผลไม้เมืองหนาว เยอะแยะเลยค่ะ บ้านเราก็มีนะ ปลูกที่เชียงใหม่ดอยอ่างขาง ลองหาซื้อกินกันดูนะคะ มันจะมีอยู่2ชนิดนะคะ เป็นสีเขียวกับสีเหลืองทอง สีเหลืองทองนี้ มันหวาน แต่ว่าถ้าใครที่เป็นเบาหวานก็กินได้นะ แล้วก็ถ้าสีเขียวนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวาน ฉ่ำมากค่ะ ใครที่เป็น ท้องผูกก็เป็นยาระบายอย่างดีนะคะ ช่วยลด ท้องผูกเพราะว่ามีไฟเบอร์สูง โดยหลักทั่วๆไปของผลไม้ก็มีประโยชน์เยอะอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ